เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เพิ่งจะมีเวลาครับเพิ่งจะมีเวลามาลงให้เป็นแนวทางเลือกทางช่อง เป็นแนวทางนะครับผม กับ มาอาจจะสายแน่กดติดตามไว้ครับผม มาจะสายมากๆใกล้เวลาออกแล้วครับผมเต็มทนถ้าผู้ใดยังมักยังติดตามกะ จัดไปครับผมกดกระดิ่งไว้ครับกระดิ่ง มันจะแจ้งเตือนเฮาไปเลยครับผมว่าเฮามีการหรือว่าสั่นใกล้ฮอดเวลา จาก 4:30 กะ เข้าไปค้นหาเบิ่งครับเข้าไปค้นหาเพื่อมีคลิปใหม่ลงเนาะเฮากับยังบ่ทิ้งช่องไปไสแล้วครับผมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับการแชร์ การกดไลค์ บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่าง มาสายแน่แต่กะเข้านะเมื่อวานนี่ครับผม เข้า80เข้าสายรูดกว่าจะมาได้กะพิเศษแล้ว VIP แล้วครับกว่าจะมาได้ ถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดบ่ต้องไปต่อครับมื้อวานนี้ ถ้าผู้ใดเบิ่งเฮาก็บ่ได้ ถ้าเข้าแล้วมันก็บ่ต้องไปต่อลาวเนาะลาวก็ออกแบบนี้เฮาก็ตายอย่างเดียวนะครับผมแต่เฮาก็ บ่ได้เอาอันขาตั้งมาเฮาก็เป็นแบบนี้นะครับผมอาการมัน ก็คือว่ามันรีบมันฝ่าวมา ฟันธงรูด วันศุกร์ครับวันศุกร์19 มีนาคมรูด9ฟัน9วิ่ง9รูด9จัดไปครับผม สายรูดเนาะมือนี้ครับวันศุกร์ ตัวเน้นครับเน้น95 98เน้น95 98 9จับคู่ครับ90 97 95 98 90 97รูด9ฟัน9วิ่ง9จัดไปครับผมมันได้แบบนี้เท่ากับเป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางทั้งนั้นเลยบ่มีการการันตีว่ามันจะมา 100% บ่เท่ากับมาลง ให้คือเก่าสำหรับแนวทาง ขอบคุณสำหรับการรอกันอยู่นะครับผม ขอบคุณหลายๆแต่ถ้าแม่นมัน มีโอกาส มาเร็วกว่านี้เฮาอันนี้มันติดธุระแล้วบวกกับ แม่ป่วยนะ7ตัวเด่น9กับ7ครับวันนี้7จับคู่ครับ70 75 78 70 75 78จัดไป กับแนวทาง มักกะจัดไปครับผม มาบ่มักผ่าน มา ตัวกันครับ 50 58 80 50 58 80 มักบ่ครับมื้อนี้ มักกันบ่ มักกันแน่บ่ครับผม แนวทางนะครับ ไปแล้วครับผม ตัวเจาะ 10 ตัว มันอาจจะมืดไปหน่อยนึง รถประจำตำแหน่ง เด็กแว้น นกกระเว้ากะให้กำลังใจครับ มาให้กำลังใจกันเด้อครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อครับผม ไปต่อกันเลยกับจับ 3 ตัวครับผม 3 ตัว 595 995 มันอาจจะมาเบิ้ลก็ได้ เราต้องจับไว้ก่อนครับผม 898 อีกตัวหนึ่งครับผม 598 จัดไปครับผม จัดไปครับ แนวทางของทางช่องเฮา กำลังใจ ฝากให้กำลังใจกันไปครับผม ขอบคุณหลายๆ สำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ ที่มารับชม ขอให้มีความสุขหลายๆ รวยๆ เฮงๆ